โอ้แล้วพลิกยิงสุดสวยเลยครับโมฮัมหมัด
ลูกนี้ต้องชมคนจ่ายอย่างสราวุธพลาพฤกษ์ด้วยนะครับจ่ายเหมือนจ่ายแบบไม่มองนะครับเนี่ยดีดเหมือนไซก้อยไปให้เนี่ยครับแล้วพลิกหลบทีเดียวหลุดเลยครับ เนี่ยครับ
โอ้โห
หนีทางด้านของหมายเลขสองอย่างอียองฮอนนะครับ
อียองฮอนเนี่ยอ่าน
ที่เพิ่งลงสนามมา
อ่านว่าจะไปซ้าย
ใช่
เลยพรวดนะลูกเนี้ย
แล้วลูกเนี้ยพลิกซ้ายยิงขวาด้วย
อ่า
โอ้คือแบบจังหวะมันเกิดขึ้นเร็วมากครับ
โอ้โห
มันแทบจะเป็นจังหวะครึ่งด้วยซ้ำไม่ใช่สองจังหวะ
เร็วมากครับคือตัวอ่านเนี่ยอ่านดีแล้วแต่ว่าอ่านผิดจังหวะแค่นั้นอ่านผิดฝั่งแค่นั้นเองครับ
โอ้โห
ส่วนวรศักดิ์คงเหงาครับตอนนี้
กล้องยังจับมาที่สามคนนี้อยู่นะฮะ
ไม่ได้เล่นครับ
ครับผม
ตอนแรกไม่ได้อยู่ในเฟรมเดียวกันแต่ว่าน่าจะไปบอกให้มานั่งด้วย
ครับผมนะ
<laughs> กล้องจะได้จับได้ง่ายๆ
อ่านี่นี่ทีมแต่ละสดไปไปแจ้งหรือเปล่าครับว่าให้อาทิตย์พงศ์วรศักดิ์แล้วก็รณชัยแต่ว่าลงลูกนี้ถือว่าลงมาแรงนะฮะ
อืมลงมาแรง
หลังลงพื้นเต็มๆเลยครับ
ที่เพิ่งหายกลับมานะครับกิจอรัญสัญลักษณ์เนี่ย เล่นลีกนี่แป๊บเดียวครับไม่น่าจะเกิน ห้าหก เกม
ใช่ครับ โอ้แล้วต้องเหมือนจะต้องขึ้นเปลออกไปเลยครับเก็บ นี่ก็ยืนยันใบเหลืองครับอียองจุน
ครับ คือถ้าเป็นฟุตบอลก็เรียกว่าเปิดปุ่ม
ใช่
ลูกนี้เข้าช้าเข้าอันตรายแต่พอเป็นฟุตซอลมันก็เบาหน่อยเพราะว่ารองเท้ามันเป็นพื้นยางครับ
ใช่ครับแต่ว่าตอนลงเนี่ยเจ็บหน่อยเพราะว่าพื้นมันแข็ง
อ่าโอกาส ใช่โอกาสหักมันมันน้อยกว่า
อ่าใช่ครับ อืมแล้วก็เหมือนจะมี
power play ไหม
ใหม่เปลี่ยนตัวมาเล่นสูตรครับ
เออ
เรียกเนี่ยสามคนเปลี่ยนออกไปเนี่ยครับแล้วขยับสามคนเข้ามานี่
<laughs> ว่า
มูฮัมหมัดอนันตชัย
โมฮัมหมัดอนันตชัยอีกคนหนึ่งเป็นใคร
น่าจะผมเดาว่าเป็นอลงกรณ์ ไม่ใช่สราวุธเรียกขวามาหมดเลยครับ
อาสลาวุธ อ่าลองดู
อ่าลองดูว่าปืนใหญ่หมดเลยสามสี่คน
วันนี้ลองเลยครับอนันตชัยวิ่งมายิงติดบล็อกอีกแล้วครับโอ้โหเผลอไปนี่อนันตชัยยิงเหมือนกันครับเอามาดูกันจังหวะนี้
อืมลูกนี้ชินจองฮุน
ลุ้นไปพร้อมๆกันครับคือ
ชินจองฮุนบล็อกได้ดีครับ
ดูทรงวันนี้เนี่ยลองหลายสูตรมากครับโมฮัมหมัดพลิกแล้วยิงโอ้ดีดได้เฉย มาครับอนันตชัยเข้าไปบังบังแล้วโดนแซงลูกนี้เอ้า ฟาวครับโอ้ เป็นฟาวเกาหลีใต้ครับ <laughs> ครับเขาบอกว่าเขาโดนโดนดึงแล้วตัวจริงๆตัวเขาไปดึงอนันตชัยนะครับเพราะว่าถึงก่อน
ใช่ครับ คือผู้ตัดสินเป่าช้ามากครับลูกนี้จริงๆควรจะเป่าตั้งแต่จังหวะที่ดึงทีแรกแล้วนะครับ
เออ ใช่ใช่
อ่าแล้วลูกนี้จับฟาวล์ครับ
อ่าลูกนี้จับฟาวครับ
หงายปุ่มเข้ามาครับให้เป็น
ใช่
ลูกโทษโดยอ้อมครับแบบนี้
ลูกนี้อนันตชัยถึงก่อนแล้วครับแล้วไปโดนดึง
เนี่ยครับโดนเกี่ยวหัวไหล่สองทีด้วยอ่ะ
เนี่ยครับเนี่ยครับ อ่า
ผู้ตัดสินไม่เป่าตั้งแต่ทีแรกครับทำให้ผู้เล่นเนี่ยเขาสับสนนะเขาคิดว่าเขาได้ฟาวล์เหมือนกัน
เออ ก็งง งงไปหมดตอนนี้
ใช่ครับ
โมฮัมหมัดครับโมฮัมหมัดโยกโยกแล้วครับ เข้าขวาเข้าขวายิงลูกนี้อู้ชนคานครับโอ้โห เกือบไปเหมือนกันครับเกาหลีใต้
โอ้วันนี้สองคานไปแล้วครับทีมชาติไทย หนึ่งต่อหนึ่งครับนี่ครับแตะเข้าขวาแล้วยิง เหมือนจะสามเหลี่ยมพอดีนะครับพี่ตู่
โอ้ มันสุดๆครับเกมนี้ เอาเลยครับป๋ามิเกลลองเลยครับ เพราะสามคนนั้นเล่นได้อยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าวันนี้ที่คุมเครือเนี่ยก็ธีรพัฒน์เหมือนศรีอนันตชัย แล้วก็อมรินทร์ครับแต่ถ้าปล่อยลงพร้อมกันเนี่ย ชาวบ้านแถวบ้านบอกแย่แน่ <laughs> ก็ต้องหยอดหยอดมาลงครับมีมูฮัมหมัดแบกให้หน่อยครับ ลองอนันตชัยมาเล่นกับมูฮัมหมัดครับเกมช่วงนี้ครับยัดเข้ามาโดนหม่งสกัดเตะมุมครับ เหลือไม่ถึงสามนาทีครับ
แต่ว่าพอเป็นชุดนี้เนี่ยถ้าสราวุธออกบอลสามคนนะเปลี่ยนแล้วครับ คือจะบอกว่าถ้าเป็นนาชัยอิทธิชาและมูฮัมหมัดในปืนใหญ่หมดเลยสามคนนะ
ใช่ครับสวัสดี
ตอนนี้เปลี่ยนซ้ายอย่างลงกรแล้วอ้าวมาแล
เอ้า power play ครับโอ้มาดูสูตรกัน
้ว
หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันคนนะครับตอนนี้เข้ามาดูกันมาเชียร์กันหน่อยครับ
โอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บอลอยู่ที่ชวลา อิทธิชาครับ อลงกรณ์ มาที่อิทธิชากลับมามันแน่นไปหมดครับเกาหลีโซนหนึ่งโซนสองนี่มาหมด อลงกรณ์หาเหลี่ยมอยู่ครับลองยิงจังหวะนี้ชันแลบบล็อกครับตัวบล็อกมาเร็วมากคือไม่ค่อยเห็นแบบตัวบล็อกเร็วขนาดนี้คือถ้าเป็นญี่ปุ่นยังดูไม่เร็วขนาดนี้เลยยังยิงให้ติดเซฟบ้างอะไรเงี้ย
ใช่ครับ คือเกมนี้ไม่มีจังหวะไหนที่เราได้ยิงฟรีๆนอกกรอบเลยนะครับ
ใช่ใช่ ชวลาครับให้มา แล้วยิงตรงนี้อิทธิชาติดเซฟอีกครับโอ้โห จองจุนโฮวันนี้ทั้งหน้าทั้งมือ กลับไปบ้านได้แตกหมดแล้วยิงอีกทีนึงโอ้ลูกนี้ไม่มีตัว cover เสาสองครับ แต่ได้เตะมุมพยายามฟ้องว่า touch อ้าว ฝั่งฝั่งนู้นเหมือนจะให้ฝั่งนี้ไม่ให้นะ
ใช่ครับน่าจะไม่ให้แล้วครับแบบนี้ โอ้น่าเสียดายครับ
มาทีครับจังหวะนี้เกี่ยวเล่นไม่ได้ครับคือสองนาทีนี้เกาหลีขอหนึ่งแต้ม
ใช่
พอเข้ารอบไปด้วยกัน
การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์
การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเข้ารอบไปด้วยกัน
แต่ไทยไม่ยอมครับ
นะ <laughs> ไทยบอกว่าเอาไปเหนื่อยหน่อยไป
อ่าใช่
ไม่แต่แพ้ลูกเดียวก็น่าจะเข้ารอบอยู่ดี
โอ้เข้าอ่ะเข้าอ่ะเข้าแน่ครับลูกเดียวเนี่ยไทยเหลือๆครับแต่ว่าต้องการเก็บชัยชนะให้ได้ในบ้านนะครับ
ได้มาครับสลาวุธให้มาที่อลงกรณ์ย้อนหลังนิดนึงครับกลับมาที่อิทธิชา อลงกรณ์ครับ combination แล้วอ่ะอ้าวไปส่งให้กรรมการ กางเกงสีเหมือนกัน
ต่อเสื้อสีคล้าย
อันเนี้ยอันเนี้ยไม่แปลกไอ้วันบาเลนน่ะแปลกอันนั้นเขาขาวมาเลย
ๆใช่ แดงกับฟ้ามาเลยวันนั้น
เอ่ออันอันเนี้ยอันเนี้ยสีคล้าย
แต่ถือว่าน้ำหนักบอลวันนั้นบาเลนให้ดีกว่านะให้อาจารย์พร้อมแอทแทกฉีดยาเลยอะ
ๆอ่า ใช่ <laughs> โอ้โหอาครับหลังจากที่ assist ให้กรรมการชาวเน็ตก็วิจารณ์กันไปหนึ่งทีครับอลงกรณ์จันทร์พร
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นให้อภัยกัน
เออนะฮะมีหลงกันบ้างครับท้ายเกมแล้วตาจะลายนะฮะ
ตาตาลายเห็นเห็นสีเข้มๆก็ก็ให้เลยครับ ให้มาทีนึงพลิกจังหวะนี้หาเหลี่ยมจะยิงครับ ไม่ได้ กลับมาอีกทีครับ พยายามไปตันอยู่ครับลงก่อนตัวเล็กกว่าเยอะเลยครับดูครับ ใช้ความหนาเปลี่ยนฝั่งมาครับ แล้วทิ้งไปตัวไกลเสาสองยัดเข้ามาครับณัฐพงศ์ปัดเอาไว้ออกหลังครับเป็นเตะมุม
พยายามจะจับให้ติดมือครับแต่ว่าลูกนี้ลูกยิงของคิมกึนวูครับน้ำหนักมันแรงใช้ได้เลยครับบอลยาวๆของฮวังอุนนะแม่นเลยครับและยัดมุมแคบเลยลูกนี้ จับไม่ติดมือครับณัฐพงษ์เสียเป็นเตะมุม
ยกมาจังหวะนี้ยิงครับติดบล็อกไทยเหมือนกันครับสลาวุธตามมาบล็อกได้
ได้เป็นลูกคิกอินต่อครับเกาหลีใต้เวลาการแข่งขันเหลือหนึ่งนาทีกับอีกยี่สิบเก้าวินาทีครับ สกอร์ตอนนี้สองประตูต่อสองครับถ้าเสมอกันเข้ารอบทั้งคู่แต่ทีมชาติไทยเป็นแชมป์กลุ่ม
ไทยจะเป็น ใช่เป็นแชมป์กลุ่มเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ไหลมาเล่นลูกสูตรยิงยัดกลับมาอีกทีนะครับเป็นเตะมุมครับ เกาหลีเขาต้องหวังจากอย่างนี้แหละครับแล้วดูลูกเตะมุมลูกยิง kick in แต่ละลูกเนี่ยลูกซ้อมทั้งนั้นครับ อธิพงศ์วรศักดิ์รณชัยไปอาบน้ำก่อนก็ได้ <laughs> ยัดมาจังหวะนี้ครับแล้วยิงอัดติดบล็อกเอาแล้วครับสลาวุธจับโต้มีตัววิ่งขึ้นไปครับโมฮัมหมัดโมฮัมหมัดล็อกแล้วยิงโอ้โหติดบล็อกครับ ไม่ได้นะพยายามฟ้องว่าฉลับ
โอ้โหลูกนี้มีตามมาสไลด์ถึงสองคนนะครับนี่ครับวิ่งกันหน้าตั้งมาเลยครับเกาหลีใต้แล้วสไลด์บล็อกครับมูฮัมหมัดยิงลูกนี้แบบข้ามคานไปเองครับ
สไลด์บล็อกสองคนโอ้โหโหดจริงแล้วตามมาทันด้วยนะครับเร็วมากครับ
ใช่ครับ
คือแรงนี่ยังเหลืออยู่เลยครับเล่นมาสี่สิบนาทีแล้วเนี่ย
เนี่ยคือท้ายเกมแล้วอะ
ยังยังตามมาบล็อกทันน่ะ
โอ้ถือว่าความฟิตพละกำลังผู้เล่นเกาหลีใต้นี่ผ่านเลยนะฮะ
ครับ ขอเวลานอกครับขอให้แฟนบอลได้ลุ้น ชาวเน็ตได้ได้คอมเมนต์กัน
อ่ะเม้นได้เข้ามาครับหนึ่งนาทีสิบหกวินาที
ขอให้ นี่อีกสองพัน คนแสนห้าในฟุตซอลไทยแลนด์อ่ะ
อ่ะ ครับผม
ชาวเน็ตไปลากเพื่อนมาไป
ตามมาครับ
ตอนนี้เดี๋ยวดูครับว่าจะเล่นสูตรไหนแต่ว่ามี power play แน่ๆ
เรียกมาเนี่ยผมว่าน่าจะเน้น power play แหละอาจจะมีการเปลี่ยน
ครับ
pattern นี่ย้อนให้ดูประตูแรกครับยิงจังหวะแรกไม่ดีนะครับธีรพัฒน์แล้วจังหวะสองเนี่ยตามไปจิ้มครับจังหวะมันพอดีกับที่อีฮันวูเนี่ยสกัดบอลมาชนพอดีนะฮะ
ใช่ครับ อ่า แล้ว ผู้รักษาประตูจองจูโฮเนี่ยเหวอไปแล้วนะครับมาบังเสาแรกแล้วกลับไปไม่ทันครับ
คือเหมือนไม่พร้อมด้วยครับคิดว่าเพื่อนจะเคลียร์ได้แล้วก็นี่
ใช่ และนี่เป็นลูกสองโอ้ดูครับ
โอ้โหเนี่ย สราวุธดีดให้สวยนาทีแรกแล้วครับ
คือมูฮัมหมัดยกขวามาเนี่ยบังนะครับ
ใช่ครับ
มาบังให้มันไปเข้าซ้ายซ้ายจับปุ๊บหันกลับมาขวายิงเลยครับลูกนี้สุดยอด world class จริงๆครับ
ทุกอย่างที่พูดมาเกิดขึ้นในเสี้ยววินาที
โอ้
หันไปอีกทีบอลตรงตะข่ายไปแล้ว
โหดมากโหดมากลูกนี้โหดจริงโหดจริง
สุดๆครับ
เอาละครับไทย power play ครับ กดเกาหลีอยู่ครับนาทีสิบห้าการเสียงเฮครับมิเกลโดริโก อลงกรณ์ให้ไปที่สลาวุธ กลับมาที่อิทธิชาชวลาอิทธิชาอีกครั้งครับชวลาเปลี่ยนตัวไกลอลงกรณ์ยิงไม่ได้ครับเกาหลีมาบล็อกเร็ว มาคุมพื้นที่ได้ดีครับสลาวุธหันหน้าแล้วไปไม่ได้เหมือนกัน กลับมาที่อิทธิชาออกมาที่ชวลาลองยิงลูกนี้โอ้ยไปโดนขาหลังโมฮัมหมัดมาที่สลาวุธแล้วชวลายิงติดบล็อกครับลูกนี้ เร่งเหมือนกันครับแล้วบังบังเอ้าบังก็เสียจังหวะครับลูกนี้สามต่อห้าดูสูตรไหนอลงกรณ์อลงกรณ์ย้ายไปที่โมฮัมหมัดโอ้ยยิงครับลูกนี้ คือมีจังหวะที่ตัวผู้เล่นของเกาหลีใต้น้อยกว่าไทยสองคนนะครับเมื่อสักครู่นี้ คือพอไปบังแล้วสลาวุธแย่งมาได้นี่คือหลุดมาเลยครับ
คือได้เปรียบแล้วอะครับห้าต่อสามเมื่อสักครู่อ่ะตัดได้อืม
ใช่ครับ เอา ยี่สิบหกวินาทีครับ
โอ้ต้องชมเหลี่ยมสลาวุธนะครับเมื่อสักครู่
ใช่ครับ
คือเห็นแล้วนะครับผู้เล่นเกาหลีใต้เนี่ยพยายามจะชิงโหม่งบอลครับเจ้าตัวก็บังแล้วก็เอาบอลมาได้ครับ
สาดทิ้งขึ้นมาครับมงได้แต่ว่าบอลจังหวะนี้มูฮัมหมัดไปบังสิบแปดวินาทีครับ power play สุดท้าย
เอาละครับมาลุ้นจากเพลงนี้กันครับว่าประตูชัยจะมาหรือเปล่าครับ
เล่นแล้วครับสราวุธพลาพฤกษ์ให้ไปที่อิทธิชา อลงกรณ์อิทธิชาครับสราวุธยัดมาจังหวะนี้ ยังไปไม่ได้ยัดกลับไปทีนึงจะไปทางเดิมครับฝืนสองรอบครับลูกนี้โดนสกัดออกข้างคังจุกวางครับ ทิกอิน ไทยให้มาที่ลูกนี้อิทธิชายิงโอ้โหไม่เข้ากรอบครับ แล้วก็จบสี่สิบนาทีครับ ทีมไทยเสมอกับเกาหลีใต้ไปสองประตูต่อสองครับแบ่งกันไปทีละหนึ่งคะแนนนะครับจบแบบนี้ทีมไทย ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายในเอเชียนคัพของฟุตซอลปี สองพันยี่สิบหก ที่อินโดนีเซียด้วยฐานะการเป็นแชมป์กลุ่มนะครับส่วนเกาหลีใต้ครับเสมอเป็นอันดับสองที่ดีที่สุดแน่นอนครับเพราะว่ามีสี่คะแนน
โอ้เกมนี้นี่สองประตูต่อสองเกาหลีใต้ขึ้นนำก่อนสองครั้งนะครับได้ประตูขึ้นนำจากคิมกึนวูครับก่อนที่ธีรพัฒน์เหมือนศรีจะมาซัดประตูตีเสมอในช่วงต้นครึ่งหลังนะครับหลังจากนั้นไม่นานครับทางด้านของอีฮันวูครับแปรที่สองสองกระจ่อไปให้เกาหลีใต้ออกนำอีกครั้งสองประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็เป็นมูฮัมหมัดอุสมานมูซาครับซัดประตูตีเสมอให้ทีมชาติไทยตีเสมอเกาหลีใต้ได้สำเร็จครับจบเกมครับทีมชาติไทยสองเกาหลีใต้สองครับ
เดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงวิเคราะห์ในช่วงสุดท้ายกันครับ